แบบเยอะๆ แล้วไม่กินยานะครับ แล้วคุณปวดหัวบ่อยๆ อันนี้คุณระวังตัวไว้เลยนะครับ ว่าคุณอาจจะอยู่ๆก็เส้นเล็กๆ แตกโป๊ะนะ แล้วก็ตายตรงนั้นได้เลยนะครับ คือไม่ได้มาพูดให้ใครแบบตกใจหรือมามาแบบเป็น bad news man หรือ bad news doctor ไม่ใช่นะครับ แต่หลายคนไม่รู้ว่าปวดหัวแล้วปวดหัวแบบเฉียบพลัน แล้วปวดจนต้องมีตามัวนะ หรือปวดจนคลื่นไส้อาเจียนนะครับ หรือปวดจนมีกำเดาไหลนะครับ หรือปวดจนคุณมีชาบริเวณใบหน้านะครับ ขยักคิ้วนะครับ พูดอะไรไม่ได้น้ำลายไหล หรือคุณแขนขาอ่อนแรง อันนี้คือไปไปโรงพยาบาลนะครับ เช็คอาการอันตรายเสี่ยงตายจากโรคเส้นเลือดสมองนะครับ มันมีตัวย่อแบบนี้ครับ ใครมีข้อไหนนะ มันมีเขาเรียกว่า fast นะครับ fast F A S T นะครับ F คือ face face.